ตอน
อันข้างในนั้นแล้วระบอนั่น
เพียงห้องเปล่า
คืออาบนานแท้
กระดาษทำไม เขียน
โอ้
เวลา
น้องคือฝั่งเหตุแพ้
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้
ร้อนอยู่
กดไป8ไป9เลยนะ8 8 9 9
มันอันใหญ่มันใหญ่
พี่ยังดูอยู่ปะ
เห็นไหมขนาดใส่น้ำเยอะแล้ว
ดีปะ
ดียัง
ดีกว่าทุกวันที่ซ้อมใช่ไหม
ใส่น้ำน้อย
เหมือนแบบพอเวลาเราขึ้นเวทีเราจะได้รับอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรามั่นใจขึ้น
ต้องใส่น้ำเยอะกว่านี้
แต่ที่รู้เหนื่อยมากวิ่ง
แข็งเหรอ
แต่จริงๆแล้วชอบตอนแบบ
ตอนสุดท้ายนี่ไม่ถึงใช่ปะ
ถึงมันเบาไป
ถึงจะเบา
มีหลายคนที่ชินกับการดึงไมค์เหมือนเคยร้องไมค์ที่มันดูดเสียงกว่านี้แต่ไมค์ที่นี่ไม่ดูดเสียงถังเบียร์ก็เหมือนกันดึงไมค์เยอะ
คะอะไรนะคะ
ถ้าดึงน้อยกว่านี้จะ
ของพี่เต้ยก็ต้องไอเนี่ย
ไม่
ไอตรงดา
ดึงของดึงก็ต้องใช้เสียงแรงนะ
ใช่
มันไม่เหมือนไมค์ข้างนอกเว้ยอันนี้พอห่างนิดเดียวมันถือมันเหมือนเยอะของข้างนอก
เหมือนว่ายิ่งจะให้ดังต้องชิดอ่ะชิดเลย
ใช่ใช่
ปกติจะล่างไมค์กันอย่างเงี้ย
จะได้รู้ไว้คราวหน้า
ลากกันเยอะเกิน ดึง
แล้ววีคที่แล้ว
ไปไกลไป
ก็เจอเพลงเสียงสูงวีคนี้ก็เจอเสียงสูงสูงมากเพลงเนี้ย
เพลงอะไรแบบ
ว่าจะเอาอ่ะสูงวิ่ง
พี่โมร้องยังโสด
โมร้องยังโสดนะ
โสดโสดอยู่ที่นี่
ใช่ไหม
ขนาดพี่ยังว่าพี่ยังจะไปร้องเพลงอะไรเลย มาคืนนี้
ตักหลุดด้วยเลย เฮ้ยไม่ติดอ่ะ
อ้าว
เอา
ยังเย็น
ได้เหรอ
เฮ้ยมันเป็นเงี้ย
อ้าว
ไฟดับเหรอ
เครื่องน็อก
อุ้ย
ไฟดับเปล่า
ไฟดับปะ
เอาทางนั้นเป็นไหมครับ
ถอดปลั๊กใหม่ถอดปลั๊กใหม่
เป็นหมดอ่ะเอาทางนั้นก็เป็นเหรอ
ลองถอดปลั๊กใหม่ดิ
เดี๋ยวบินเก็บไปที่
เปล่ามันเป็นทุกตู้เลยนะ
มันเป็นสองตู้เหรอ
ไฟขาดหรือเปล่า
ไฟก็ติดนะ
ไฟกระชากหรือเปล่าใช่หลายตัว
กินด้วยกันท่านเนี่ยค่ะ
จะอุ่นแล้ว
ซาลาปุงซาลาเปาหากินนะ
ไปดูไปตรงนี้เลยครับเอาตู้นั้นใช้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เลย
ตู้ล่างก็ใช้ไม่ได้เหรอ
เนาะ
พี่โมไปสระผมกัน
แต่พี่ร้องขาดแค่นั้นเองแต่มันก็ไม่เสมอไปหรอกเดี๋ยวเมื่อวานพี่ก็ไม่สบาย
ครูข่าวผมก็ร้องได้
พี่เอต้องเอาชนะพี่เอต้องคุกเข่าชนะต้องเอาชนะ
ใช่
บีมรู้สึกว่าต้องเอาชนะ
ถ้าชอบมารีเหรอแต่ละไม่มีใครไปร้องนะ
ไม่
พี่ก็ร้องสองเพลงไปเลย
ไม่มันต้องร้องสองคน
คนเดียว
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 คนละเพลง
ผู้ชายเราเหลือ6คนใช่ป่ะ
ผู้ชายเราเหลือ6คนก็เพลงผู้ชาย
แล้วอีกหนึ่งคนโดน
เดี๋ยวเอาผู้หญิงก่อนเพลงสากล
ชอบมารีทีมนู้นน่ะส่งผู้หญิงกับผู้ชายอย่างละคนมา
งั้น
เพราะทีมเขามีคนมากกว่า
อ๋อแล้วชอบมารีร้องไง
จะชอบมารีเด็กเดินป่านนี้เธอยังไม่หลับจะนอนก็นอนไม่หลับ
แต่ตาต่อตาใครพี่ร้องได้แต่ว่ามันมีเพลงกระเป๋าแบนกับกดไหลย้อนจะให้ใครร้อง
เอางี้เอางี้นะเอางี้นะเอาผู้หญิงให้จบก่อนอ่ะเราจะได้
คือจริงๆอยากร้องกระเป๋าแบนนะ
ผู้หญิงผู้หญิงอ่ะแล้วเดี๋ยวผู้ชายช่วยกันดูนะว่าใครบอกอะไรนะ
เพลงสากลไอ้นี่มาร้องไงนะ
มีเรื่องนะ
ร้องไง
ร้องไม่เป็น
I wanna be billionaire
มุกลองร้องไหมครับ
พี่ขอ
พี่ว่ามุกได้
Oh every time I close my eyes
พี่ว่ามุกทำได้ร้องได้
โดนสากลหนักไปแล้วอะที่แล้ว
ถ้าเกิด
ใครจะยังโสดล่ะ
มันร้องผู้ชายผู้หญิงได้นี่
มันพอได้มันที่เหลือ
ไม่ได้
MF มันเขียน MF
จริงเหรอ เฮ้ย Billionaire มันร้องผู้หญิงผู้ชายได้
MF อ่ะมันเขียนอ่ะ male กับ female
มันไม่ได้เขียน
เอออยากร้อง
แต่ต้องเป็นคีย์กลางอ่ะทั้งนั้นอ่ะ
อยากร้อง Billionaire
อย่า
ฮะ
ใครจะเต้น
ก็นั่นไงก็มันก็มีเพลงที่ทุกคนอยากร้องแต่ว่าเราก็ต้องร้องเพลงที่เราทำให้ทีมชนะไงเข้าใจปะฟุกก็โคตรอยากร้อง Billionaire เลยแต่ฟุกก็ต้องร้องเพลงที่เต้นเข้าใจปะ
พี่อยากร้องภูเขามาก
มันไม่มีใครได้เพลงที่ตัวเองอยากได้เสมอไปหรอก ฟุกอยากร้อง Billionaire อะ
แพ้หมดอ่ะมันแพ้
เมื่อวาน
มันต้องทำเพื่อมันเราต้องทำเพื่อ
เราจะมีผู้ที่ชนะขาดให้รู้ไปเลยถูกไหมเอาชนะขาดเอาเนี่ยไปชนยังโสด
เอาง่ายๆนะพี่บอกให้ เอาแตงไทยมาร้องกดไหลย้อนชนะแต่ใครร้องกดไหลย้อนชนะบทเพราะฝั่งไว้เทมร้อง
มัน M ได้
จริง
ไม่เกี่ยวพี่เอ
ไม่แน่
เทมมันก็เต้นได้พี่อาจจะร้องไม่ชัด
มันไม่ชัด
พี่อย่าลืมว่าเขามันจะได้แรงตรงไหนมันได้คะแนนเทตรงที่ว่ามันต่างชาติแต่มันร้องได้อะไม่พี่มองอย่างนั้นไม่ได้
ระวังเตะเบอร์ปี้
ผู้ชายทีมเรากดไหลย้อนร้องได้ทุกคนจริงถ้าจะร้อง
ไม่พี่มองอ่ะไม่ได้เพราะว่าอย่าลืมว่าเทมมันอ่านภาษาไทยไม่ได้เขาก็รู้กันหมดนะ แล้วถ้ามันร้องลูกทุ่งอ่ะร้องแบบออกลูกทุ่งอ่ะพี่คิดว่ามันไม่นี่อ่ะเขาเทคะแนนนะพี่กรรมการเทนะบอกเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ทีมเรามึงอ่ะร้องลูกทุ่งได้คนเดียวเลยเว้ย
MF อ่ะ
ร้องลูกทุ่งได้แต่กดไหลย้อนมันไม่ได้ลูกทุ่งจ๋าขนาดนั้นพี่
ไม่ใช่แหละมันไม่ใช่ลูกทุ่ง
มีเดียม
คราวที่แล้วเบนก็โดนดิสเลยเบนก็ไม่ถนัดพี่กดไหลย้อนเบนก็ไม่ถนัดเป็นพูดจริง
ก่อนได้ไหมจะได้เคลียร์ทีละอย่าง
เอาเพลง
ตอนนี้มันจะได้จบอ่ะ
เพลงเนี้ยคือเพลงผู้หญิง
ไหนเพลงไหน
M กับ M กับ F คือจังหวะ medium and fast
จังหวะ
อ่ะฟังครับฟัง
ฟัง
ทีละอย่างทีละคน
นี่หนูลองร้องได้ไหมอ่ะให้คนนั้นร้อง
เออจังหวะจริงเลย
ผู้หญิงเหลือ5นิ้วมึนเลยวะ
จะได้ดู
I wanna be a billionaire so freaking bad
ฮะ
ให้มันร้องแค่นี้
แหละ
แล้วมันไม่มีใครร้องเลย
ที่นั้นใคร
อันนี้คร่าวๆก่อนนะ
ไม่เป็นไรเบลเพลงอะไรก็ได้
แล้วตอนเอาจริงถ้าจะปรับจะอะไรก็ค่อยว่า
จะบอกอย่างนึงนะถ้า Billionaire ให้ดูบุคลิกนิดนึงถ้าทีม
น้ำพูดอีกทีนะ
เออมันเป็นเต้นเท่นะ มันต้องเท่อะ
หรือว่านานจะยังโสดตอนนี้
อยากจะบอกว่าแสบบุคลิกเบลไม่ได้นะเคยร้องเพลงนี้แต่ว่า
อันนั้นตัดให้มีนั้นไม่เอา Billionaire
ผมมองเห็นภาพ
นั่นเหลือนั่นเพลงที่เหลือได้หมด
ร้องเพลงแสบเลย
อ่ะให้เบลแสบ
อ่ะเบลลองแสบดิแสบสักท่อน
ก็แสบยิ้มหวานข้างในเชื่อเชื่อหรือว่าต้อง
แล้วก็ตอนนี้
หรือว่าต้องฮุกเลย
ลอง
ก็แสบเข้าไปถึงสวงใจซึ่งละกัน
แป๊บอะไรไทยลองดิแสบแป๊บนึงขอลองแสบก็แสบเข้าไป
ก็
เต็มเลยลอง
ก็แสบเข้าไปถึงสวง
เอาดีๆเอาดีๆลองขอฟังนี่ก่อนนะ
ก็แสบเข้าไปถึงสวงใจซึ่งละกันใจโอ้ยเสียอารมณ์เสียเวลา
จะแสบเข้าไปอย่าขี้อะไรก่อน
ก็แสบ
จะแสบเข้าไปถึงสูงจะเอ่ยซึ้งละกันจะเอ่ยโอ้ย
พูดอีกทีดีกว่า
พูดทีลองขอพูดทีหน่อย
พูดอีกที
ไม่ได้อ่ะ
พูดอีกทีพูดอีกที
พูดที
ชอบมาก
เอาท่อนฮุกเลยลูกพูดที
เออ
โอ้
พูดอีกที
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังแค่อยากจะฟังมาตั้งนาน
ก็โสดโสดอยู่ทั้งนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดโอ้ตายคู่หงโย
วิ่งนี่เปลี่ยนลุงเชื่อพี่คือหาเนี่ย
ไม่เขาไม่เปลี่ยนเท่าที่รู้อะหมายถึงว่ามันเป็น my step ใช่ป่ะก็เต้นแบบนั้นแล้วก็เป็นแบบนั้น
ก็ความหวังของเราอยู่ที่น้องมุกนะครับ
แต่คือตอนเนี้ยโอเคถ้าเรายังโสดนี่อะไรกากากาใช่ไหมลองสักท่อน
โคตรชัวร์เนี่ย
จะมัวกังวลไปใช่ไหม
ปล่อยใจลอยไปให้สุขสบาย ลืมความวุ่นวายไปอยู่กับแรงอยู่กับกาย
โคตรเหมาะเออเอาอย่างเงี้ยเลยเอาอย่างเงี้ยเลย จริง
นานเอาสวยๆเลยนะ
พูดเลยแมงปอ
ทำไมหรอ
แมงปอชนะชัวร์
ผู้หญิง
เอานะพี่
นี่แหละ
ใครจะทำใครจะทำได้อย่างเงี้ย
อ่ะงั้นตอนนี้วางเป็นเอาฟังนะของผู้หญิงนะที่ได้นะตอนนี้เฉยๆนะมุกเป็น Billionaire เบลเป็นแสบนันยังโสดได้
ลองดูดิ
ไทยเป็นพูดอีกทีแมงปอกากากาลองไงนะ
ลองก็แสบ
แสบคือไปถึงสวงเธอเอ๋ยซึ้งเหลือเกินเธอเอ๋ยโอ้ย
เบลพุ่งว้าว
เสียงหวาน
ไม่ใช่คนเสียงนะ
มองเห็นภาพพี่เบลร้องเพลงแสบพี่เบลต้องร่วมผมตึงอ่ะ
ทำโมฮอคไหมโมฮอคไหม
บีม
ผู้ชาย
อยาก
เอาเธอกังวลไปทำไม
ผู้ชาย
ร้องไงนะอยากได้อีกครั้งเนี่ย
เดวิน
ฉันจะให้เขาเพลง
อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ
แรงๆกว่านี้หน่อย
บอกมากี่ครั้งหลายครั้งก็ยอม
เอ้ยน้องปอมันทำแบบ
ฝากเลี้ยง
แรงแรงแรง
ลองให้คนอื่น
ฝากเลี้ยงเดี๋ยวก่อน ฝากเลี้ยงเราว่าเนี่ยน่ารัก
จริงๆไอเนี่ยน่าจะร้องฝากเลี้ยง
ไม่เนี่ย พี่เบนลองฝากเลี้ยงได้ไหมขอสักนิดได้ไหม
ฝากให้เธอเลี้ยงดู
แล้วแต่
อยู่กับเธอแล้วกัน
แต่ฝากเลี้ยงอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ท่าเต้นแบบ
ไม่คือเบลอ่ะพี่เอเบลรู้สึกว่าฟุกอ่ะน่าจะร้องคืนนี้แล้วเนี่ยร้องฝากเลี้ยง
อันเนี้ยเหมาะกว่า เพราะว่าอันเนี้ยเป็นผู้ชายแล้วเพลงคืนนี้อยากได้กี่ครั้งมันแมนอ่ะ
เอาแล้วไม่อยากจะแมนมั่งเหรอเตะบอลมาเตะบอล
พี่ฉันไม่เต้นอย่างนี้เหรอฉันไม่ไหวนะ
คือหน้าไอ้ฟุกอ่ะมันเหมาะที่จะไป ไอ้หมดคืนนี้อะไรอีกครั้งใช่ไหมล่ะแต่ว่าตัวมันหนักไม่ได้หรอก เพราะ
แต่ถ้าจะให้
เพราะมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยไม่เป็น
มันมีท่าเต้นที่ไม่ใช่ท่าเนี้ย ที่ฟุกเคยเต้นที่ฟุกเคยร้องเพลงเนี้ย
ลองร้องให้ดูหน่อยดิ
ไอชอบมาเอาชอบมาเรียนของมาพี่หน่อยคัดให้พี่หน่อยดิ
ใครร้องเพลงนี้อะฝั่งนู้น ถังเบียร์
ฝั่งนู้นอะ เพลงไหน
คืนนี้
คืนนี้
ถังเบียร์นั่นแหละ
พี่บีม
ไม่หรอกพี่กลัว
ถังเบียร์อาจจะร้องคุกเข่าด้วยซ้ำจริง
แต่เราไม่อยากร้องพูดอีกที
ๆที่พี่มองที่เบนมองด้วยคือ
คุกเข่า
ถังเบียร์อาจจะร้องคุกเข่า
ถังเบียร์บอกว่า
แล้วเหินฟ้าอยากได้คืนนี้แล้ว
ไอ้ตอง
กระเป๋าแบน เบนความรู้สึกเบนเป็นอย่างนี้พี่
ถังเบียร์
ว่าถังเบียร์คุกเข่า
ถังเบียร์ร้องเพลงคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง
แต่เขายังประชุมกันอยู่
ร้องกระเป๋าแบนอะ
เหินฟ้าร้องเพลง ฝากเลี้ยง เหินฟ้ายังมาบอกเลยว่าร้องเพลงเดียวกัน
อยากเอาใครไปวัดเหินฟ้าหรือวะ
ยัง
ลองคุกเข่าดิ
อยากเอาใครไปสู้เหินฟ้า
ลองคุกเข่าดิ อ่ะฟังถังลองคุกเข่านะ
วิ่งหลังๆวิ่งหลัง
เอาฟังถังลองคุกเข่า
วิ่งหลัง
ลองคุกเข่า
คุกเลย
ฉันกำลังขอร้อง
ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้
ลองเทนลองเทนดิเทนลอง
ลองร้องดิ
เทนลอง
คือผู้ชายได้หมดเลยคุกเข่า
ได้
ลอง
คือตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงถึงทีมเราจะชนะ
เราว่ามันอยู่ที่เนื้อเสียงนะ เมื่อกี้พี่ถังร้องอ่ะมันก็ร้องได้แต่มันไม่มันบางขอลองเทน
ไอเทนหน้าอยู่แล้วเสียงหนาวด้วย
ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลง
เสียงโคตรหล่อ
ไม่ใช่แนวพี่ด้วยอ่ะ
ฉัน
เทนแต่เราก็อยากพูดถึงถ้าอยากชนะ มันก็ต้องพี่เอปะวะ
พี่เอต้องพี่เอ
พี่เข้าใจปะ
ใช่
แล้วใครจะร้องชอบมารี
อุ้ยใครก็ร้องได้มาเลย
แต่จะชอบมารี
ก็ได้
ลอง
เพลงอะไร
เจ้าช่อมาลี
เอาขอเนื้อเพลง
เจ้าช่อมาลีดึกดื่นป่านนี้เธอยังไม่กลับนอนก็นอนไม่หลับตาต่อตา
ไม่
ได้ที่ร้องขอดีแล้ว ร้องเพลงอะไร
คุกเข่าพี่เอเขียนเลยครับ
เจ้าช่อมาลีอันนี้ท่อนผู้หญิงเนี่ย
บิมก็วางไว้ว่าพี่เอต้องคุกเข่าต้องเอาชนะ
ถ้าอยากชนะก็ต้องเอาที่ถนัด
เดินป่านนี้เจ้านอนไม่หลับก็ยังไม่กลับยังตาต่อตากับใครต่อใคร
พี่อยากให้เถอะไอ้ถังร้อง
ยิ่งดึกยิ่งแย้มยิ่งบานกันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขารอทั้งคืน
ได้
ก็ได้แล้วแต่เพลงฝากเลี้ยงใครจะเต้นแค่นั้นแหละ
ฝากเลี้ยงสเต็ปไม่เยอะ
ทั้งเพลง
พี่ต้องร้องพี่ถังร้องเพลงไหนครับ
พี่เอ
พี่อยากร้องเพลงไหน
ฝากเลี้ยงเต้นไหม
กระเป๋าแบรนด์แฟนดีมใช่ไหม
มีท่าเต้นไหม
ไม่ถนัดครับเพลงเลย
พี่เจก็
ฝากเลี้ยงนี่ไม่
เอาง่ายๆฝากเลี้ยงอ่ะคอนเสิร์ต6 3 12อ่ะพี่เจร้องเสร็จแล้วแบบเหงื่อแบบ
ใช่
เหงื่ออย่างเงี้ย
คือถ้าให้คนเต้นไม่เป็นไปเต้นเสียเวลา
สำหรับเรานะ ตรงเนี้ยไม่มีใครเต้นเป็นเลย แต่เนี่ยเต้นสวยสำหรับเรา
แต่อยากชนะไง
แต่ชนะพี่ร้องชอบมาลีก็ได้พี่ยอมแพ้เพลงนี้ไม่ใช่พี่ยอมไปร้องเพลงไม่ถนัดเพลง
ที่เล่นได้ที่เหลือนี่คือไป
เหมือนฟ้ามันบิ๊ก
เราเหลือ3คนสุดท้ายสำหรับเพลงที่11ออกมาเลย3คนสุดท้าย เจ้าช่อมาลี เดี๋ยว
ให้เขาเลยครับ
ฝากรักอยู่นี่ฝันและฝ่ายอยู่นี่ใช่ไหม
ให้จับก่อนเลย
อ่ะ
ผมให้เขาจับก่อน
เอาให้จับก่อนนะ โอเค ได้
ก็ดีนะเป็นเปิด
ตกลงเราไม่มีใครซ้ำคู่เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ยดีจริง